ศูนย์สถานศึกษาพอเพียงมูลนิธิยุวสถิรคุณ จัดพิธีปิดการประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเอง โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จันทบุรีค่ะ ที่หอประชุมอาคารพระแม่มารี โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ ตำบลจันทนิมิตร จังหวัดจันทบุรี ศูนย์สถานศึกษาพอเพียงมูลนิธิยุวสถิรคุณ ได้จัดพิธีปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการประเมินตนเอง โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ที่ทางศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยก่อนพิธีปิดการประชุม ทางคณะผู้จัดงานได้ให้ผู้เข้าร่วมนำเสนอผลงานการประเมินตนเอง พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ปกครองที่เข้าร่วมการประชุม จากนั้นจึงเป็นพิธีปิดการประชุมปฏิบัติการประเมินตนเอง โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการศึกษา โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จันทบุรี โดยมีดอกเตอร์เบญจลักษณ์น้ำฟ้า อดีตรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ปรึกษาศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณเป็นประธานสำหรับการประชุมปฏิบัติการประเมินตนเอง โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จันทบุรี ก็เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมประชุม มีความรู้ความเข้าใจ เห็นความสำคัญและคุณค่าของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังได้มีบทบาทสำคัญในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ให้หน่วยงานและโรงเรียนต่างๆ สามารถเข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลับไปใช้ดำเนินงานและใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป